สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ท่านผู้ชมรู้ไหมครับผมว่า Avenger เนี่ยนะครับ ถูกหน่วยชิลโกหกมาโดยตลอดนะครับผม แต่มันโกหกเรื่องอะไร และมันโกหกไปเพราะอะไรกันในวันนี้นะครับผมเราจะมาหาคำตอบกันนั่นเองครับ โดยหากเราย้อนไปใน Avenger ภาคแรกเนี่ยนะครับผมท่านผู้ชมจำได้ไหมครับว่ามันมีตัวละครฝ่ายดีเนี่ยที่ตายแบบว่าตายอนาถเลยนะครับ นั่นก็คือ Agent โคลสันนั่นเองครับผมเขาได้มาปรากฏตัวอีกทีใน MCU เนี่ยก็คือในการย้อนอดีตไปแล้วในเรื่องกัปตันมาเวลถูกไหมใน Avenger ภาคแรกเนี่ยถูกโลกินะครับผมเอาคาถาโลกิ Scepter เนี่ยนะครับผมแทงทะลุเลยคือเรียกได้ว่าตายแน่นอนนะครับผมแต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับหากใครเนี่ยนะครับผมท่องจักรวาล MCU กันแบบครบเต็มเหนียวทุกประการเนี่ยดู Agent of ชีลด์ ด้วยนะครับผมจะรู้ว่าจริงๆแล้วครับตัวของโคลสันไม่ตายนะครับผมตัวของโคลสันถูกชุบชีวิตช่วยชีวิตขึ้นมาเอาไว้ได้ แต่เราจะบอกก่อนนะครับผมว่าใครที่ดู Agent ชีลด์ จนจบเนี่ยเราจะมี spoil นะครับโอเคถือว่าเตือนไว้แล้วนะโคลสันเนี่ยนะครับผมได้ถูกชุบชีวิตขึ้นมาและจากนั้นเนี่ยนะครับผมก็ได้ตายอีกรอบหนึ่งนั่นเองครับแต่ในช่วงเวลาระหว่างที่เขาได้กลับมามีชีวิตเนี่ยค่อนข้างจะยาวเลยนะครับผมเพราะว่าเขาเนี่ยได้ถูกชุบชีวิตมานะครับผมในช่วงปี สองพันสิบสอง นะครับผมก็คือหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ Avenger ภาคแรกนั่นแหละแล้วกว่าจะมาตายอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็คือในช่วงปี สองพันสิบแปด เลยนะครับผมก็เรียกได้ว่ากลับมาค่อนข้างนานเลยอะแต่ในการกลับมามีชีวิตเนี่ยนะครับผมหน่วยชิลนั้นโกหกอเวนเจอร์มาโดยตลอดนะครับโดยเรื่องราวนั้นมันเป็นยังไงเราจะมาเล่าให้ทุกคนฟังกันเองว่าโคลสันนั้นทำไมถึงต้องปิดบังการกลับมามีชีวิตของเขาด้วยโดยอย่างที่หนึ่งนะครับผมเราต้องมารู้ถึงตรงนี้ก่อนนะครับผมก็คือหลังจากที่โคลสันได้ตายไปนะครับผมหลักฐานที่ยืนยันได้ว่าทีมอเวนเจอร์เนี่ยนะครับผมไม่รู้ถึงการจากไปของโคลสันนะครับผมได้ถูกบอกเล่าเอาไว้นะครับใน Age of Ultron แล้วถือว่ายืนยันแล้วว่าทีมอเวนเจอร์เนี่ยไม่รู้ว่าเขากลับมามีชีวิตซึ่งในช่วงที่ Age of Ultron มาถึงเนี่ยโคลสันก็ได้กลับมามีชีวิตและปฏิบัติงานอยู่แล้วครับแล้วทีนี้คนที่รู้มีใครบ้างเจ้าหน้าที่หน่วยชิลยังไงเลยครับผมนิค ฟิวรี่เนี่ยรู้มาตลอดครับมาเรียฮิลก็รู้มาโดยตลอดนะครับผมแต่พวกเขาตัดสินใจที่จะไม่บอกอเวนเจอร์นั่นเองแต่มีคนนอกหน่วยชิลที่รู้ไหมครับว่าโคลสันเนี่ยกลับมามีชีวิตคำตอบคือมีนะครับผมเพราะว่าใน Agent of ชีลด์ นะครับผมได้มีการปรากฏตัวขึ้นมาของ Lady Sif นะครับผมก็คือหนึ่งในเทพจากแอสการ์ดนั่นแหละมานะครับผมและ Lady Sif ก็ได้รู้ว่าโคลสันยังมีชีวิตอยู่แต่โคลสันได้บอกเอาไว้ว่าอย่าบอกเรื่องนี้กับตัวของธอร์นั่นเองครับแล้วทีนี้ทำไมการกลับมาของโคลสันเนี่ยมันถึงเป็นเรื่องที่เป็นความลับนักล่ะหนึ่งเลยนะครับผมก็เพราะว่า การตายของโคลสันเนี่ยนะครับผมเป็นหนึ่งในจุดเชื่อมที่ทำให้อเวนเจอร์นะครับผมมารวมกันได้ หน่วยชิลเนี่ยคิดว่านี่น่าจะเป็นหนึ่งในประเด็นสำคัญที่ทำให้อเวนเจอร์ยังอยู่ด้วยกันครับ ถ้าเกิดข่าวว่าโคลสันเนี่ยกลับมามีชีวิตนั้นอาจจะกระทบถึงความสัมพันธ์โดยรวมกับความสัมพันธ์ในการรวมกลุ่มและความสัมพันธ์ต่ออเวนเจอร์กับหน่วยชิลที่มีเอาไว้ได้นะครับผมว่าถ้าโคลสันกลับมามีชีวิตเนี่ยแล้วอาจจะมีเหตุผลอะไรไหมที่ทำให้พวกเขาต้องแยกออกจากกัน หรือทำไมไม่ชุบชีวิตคนอื่นขึ้นมาด้วยอะไรแบบนี้นะครับผมก็จะมีคำถามตามมาอีกมากมาย โดยหากใครสงสัยนะครับผมว่าโคลสันเนี่ยกลับมามีชีวิตได้ยังไง เราจะสรุปสั้นๆให้นะครับว่าหลังจากการตายของเขาเนี่ยนิค ฟิวรี่นะครับผมก็ได้สั่งให้พาตัวโคลสันเนี่ยครับผมไปที่เกสต์เฮาส์ครับซึ่งเกสต์เฮาส์เนี่ยเป็นฐานลับนะครับผมที่โคลสันนั้นถูกชุบชีวิตขึ้นมา โดยการใช้เครื่องที่ถูกสร้างโดยโปรเจกต์ตาฮิติขึ้นมานะครับผมก็ได้ชุบชีวิตโคลสันขึ้นมานั่นเองครับซึ่งเหตุผลต่อจากนั้นเนี่ยนะครับที่ทำไมความลับนี้อเวนเจอร์ถึงไม่รู้นะครับผมก็เพราะว่าคำพูดของจอร์จวีดอนเนี่ยได้เคยพูดเอาไว้ครับว่าแม้ว่าหนังกับซีรีส์ Agent of ชีลด์ เนี่ยจะเรียกได้ว่าอยู่ในจักรวาลเดียวกันนะครับผมคือเห็นได้ชัดเจนเลยว่าเรื่องราวใน Agent of ชีลด์ เนี่ยอิงจากเรื่องราวในหนังซะเยอะเลยนะครับผมถูกไหมมีอะไรต่างๆเกี่ยวกับหนังมามากมายเลยนะครับผมก็เรียกได้ว่ามันดูจะเชื่อมโยงกันเป็นอย่างมาก แต่เขาได้บอกเอาไว้นะครับผมว่าแม้ว่าซีรีส์เนี่ยจะอิงตามหนังมาก แต่หนังเนี่ยไม่จำเป็นต้องอิงตามซีรีส์นะครับผมคือเหมือนว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรืออะไรมากกว่านี้ก็ได้ เพราะว่าซีรีส์เองเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในแผนสำคัญนะไอซีรีส์ Agent of ชีลด์ เนี่ยไม่ได้อยู่ในแผนสำคัญของ Marvel นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่ายังไม่มีข้อสรุปใดๆนะครับผมที่จะอัปเดตเพิ่มมาไปมากกว่านี้ว่าทำไมเขาถึงไม่นั่น ทำไมเขาถึงไม่นี่นะครับ ข้อมูลเอาเป็นว่าในตอนนี้เนี่ย ถ้าเรานับตาม Agent of ชีลด์ นะครับผมก็เรียกได้ว่ามันอยู่ในจักรวาล MCU นั่นแหละครับ แล้วก็เป็นเรื่องราวจริงที่โคสันนั้นกลับมามีชีวิตแล้วก็ได้ตายไปอีกรอบหนึ่งแล้ว แล้วก็หน่วยชิลด์เนี่ยได้พยายามปกปิดเรื่องราวนี้ไว้กับ Avenger นั่นเองครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับผมข้อมูลนี้เนี่ยในอนาคตเปลี่ยนได้นะ ถ้าเกิดวันหนึ่งประกาศออกมาว่าซีรีส์ Agent of ชีลด์ เนี่ยนะครับผมไม่นับรวมกับจักรวาล MCU อีกต่อไปเรื่องทุกอย่างก็ปุ๊บหายหมดไปทันทีนะ ยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับผมนี่ก็เป็นเกร็ดความรู้นะครับที่เรียกได้ว่าคนที่ดูแต่ในหนังเนี่ยไม่ได้ติดตามซีรีส์เลยก็จะไม่รู้ถึงเรื่องนี้นะครับผมแต่ถ้าใครที่ดูซีรีส์ด้วยเนี่ยก็จะรู้เรื่องนี้ด้วยนะครับยังไงก็ขอฝากเรื่องราวนี้เพิ่มเอาไว้เพิ่มเติมด้วยนะครับยังไงก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดไปกระผมคงต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนยังไงก็อย่าลืมกดปุ่มไลค์กด subscribe ให้เราเช่นเคยนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ